สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้พี่ได้ชมเช่าหาสะสมกันนะพี่นะ วันนี้นะครับก็มาในราคาเดิมนะครับ องค์ละ 500 บาททุกรายการนะครับ องค์ละ 500 บาททุกรายการนะพี่นะ วันนี้ก็คัดมาประมาณ10 30 กว่ารายการนะครับ วันนี้ 30 กว่ารายการนะพี่นะ นี่พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนครับ สามารถสแกน QR code ไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ พี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะครับ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทร 0992363998 นี้ได้เหมือนกันนะครับนะ นี่ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้อมพระเครื่องนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่ๆที่ติดตามกันมานะครับนะ นี่ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาไล่ชมพระกันนะพี่นะ ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ ก็มี แล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับ มีโอนและเก็บปลายทางนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ ดูนี่ สวยๆคมๆแบบนี้นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่ รายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นพระเหรียญนะเป็นพระเหรียญพุทธชินราชนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ เป็นหลังหนังสือนะครับ เป็นหลังหนังสือแบบนี้นะครับที่ระลึก นะครับที่ได้มามนสการณเมืองพิษณุโลกนะครับ นี่รายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่2นะพี่นะ ต่อไปรายการที่3นะครับ เป็นพระคงนะครับ นี่เป็นพระคงลำพูนนะครับ นี่ เป็นเนื้อออกเทาๆนะครับ นี่เนื้อนี่ ดูนะครับ เลี่ยมแบบวินเทจเลยนะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะครับ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะ ดูเนื้อเก่าๆนะครับ ดูใบโพคมชัดลึกนะครับ คมชัดลึกทุกอย่างนะ รายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่3นะพี่นะ ต่อไปรายการที่4นะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่นะ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ ดูเนื้อนะดูเนื้อโลหะความเก่านะพี่นะดูนี่ รายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่4นะพี่นะ ต่อไปรายการที่5นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่โตนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่โตนะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่ วัดประดู่ฉิมพีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเหรียญนี่นะ เยือนอินเดียนะครับนี่เขียนว่าเยือนอินเดียนะครับปี2519นะพี่นะ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่5นะพี่นะ ต่อไปรายการที่6นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมนะครับนี่ ดูนะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ดูนะครับสวยเดิมๆแบบนี้นะดูนี่ รายการนี้นะครับ500 บาทนะพี่นะ รายการที่6นะพี่นะรายการที่6นะครับเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่7นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ นี่เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ นี่ เนื้อเก่าๆนะครับเป็นพระชัยวัฒน์ ไม่ทราบที่นะพี่นะนี่ เล็กจิ๋วๆน่ารักนะครับสภาพ เนื้อเก่าๆนะครับนี่รายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่7นะพี่นะ ต่อไปรายการที่8นะครับ เป็นพระพุทธนะครับรูปวัดชัยโยนะครับเป็นพระพุทธรูปวัดชัยโยนะพี่นะนี่ ด้านหลังนะครับ2461นะครับพ.ศ. 2461นะพี่นะนี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับ500 บาทนะพี่นะรายการที่8นะครับ ต่อไปรายการที่9นะพี่นะ รายการที่9นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะพี่นะ เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับนี่ องค์นี้นะครับออกเป็นกระแสพายเงินนะครับมีกระแสพายเงินนะพี่นะ เป็นเนื้อโลหะนะครับออกพลายเงินนะครับ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่9นะ นี่ ต่อไปรายการที่10นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับองค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังนะครับมียัน4ตัวแล้วก็เป็นอกเรานะครับเป็นอกเราแบบนี้นะครับนี่ เป็นพระเหรียญพระพุทธชินราชนะครับรายการนี้500 บาทนะครับรายการที่10นะพี่นะ ต่อไปรายการที่11นะครับเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาหัวจรวดแบบนี้นะ เป็นพระปิดตาหัวจรวดแบบนี้นะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะเป็นเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใด ชอบหรือว่าทราบที่นะครับแบ่งปันได้นะครับ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่11นะพี่นะ ต่อไปรายการที่12นะครับ เป็นพระเหรียญเก่านะครับเป็นพระเหรียญเก่า2467นะครับนี่ นะครับ อ๋อเป็นนี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกท่านพระครูวิมล คุณณากร หลวงปู่สุขนะครับน่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่นะ2467นะครับเหรียญนี้2467นะพี่นะ เนื้อทองแดงกะไหล่ทองแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่รายการนี้500บาทนะครับรายการที่12นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่13นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะพี่นะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะ <coughs> นี่ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะพี่นะ หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ รายการนี้นะครับ500บาทนะครับรายการนี้500บาทนะ รายการที่13นะพี่นะ รายการที่13นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะ ต่อไปรายการที่14นะครับ เป็นเหรียญพระเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะพี่นะ นี่เป็นพระเหรียญครูบาศรีวิชัยสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เหรียญเป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่ รายการนี้500บาทนะครับ รายการที่14นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่15นะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นนะครับเป็นพระเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะ นี่ เป็นเนื้อสำริดเก่านะครับเป็นเนื้อสำริดเก่าแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้500บาทนะครับรายการที่15นะพี่นะ รายการที่16นะครับ รายการที่16เป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะครับนี่ เป็นพระพุทธ25ศตวรรษสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้เป็นกระไหล่นะครับเป็นสีออกนาคๆนะครับเป็นกระไหล่นาคหรือเปล่าเป็นสีออกนาคๆนะ รายการนี้500บาทนะครับรายการที่16นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่17นะครับก็เป็นพระพุทธ25ศตวรรษเหมือนกันนะครับนี่เป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้นะครับ500บาทนะครับรายการที่17นะพี่นะองค์นี้หน้าตาสวยคมชัดนะครับนี่500บาทนะครับรายการที่17นะพี่นะ ต่อไปรายการที่18นะพี่นะ เป็นไอ้นี่นะเป็นพระเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับเป็นพระเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะพี่นะ นี่2470นะครับพ.ศ. 2470นะนี่ รายการนี้นะครับนี่500 บาทนะครับรายการที่18นะพี่นะ ต่อไปรายการที่19นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะเป็นพระเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อฉุยนะครับเนื้อสำริดเก่านะพี่นะนี่ เป็นเนื้อสำริดเก่าแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้เอา500 บาทนะพี่นะ500 บาทนะครับรายการที่19นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่20นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ2484นะครับรายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่20นะพี่นะนี่เม็ดตาคมๆแบบนี้นะครับนี่500 บาทนะครับราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่21นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือยักษ์นะครับนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือยักษ์นะครับวัดสุทัศน์นะครับเป็นวัดสุทัศน์24กว่านะครับ249กว่า248กว่านะครับนี่ เป็นยักษ์นะครับวัดสุทัศน์นะครับนี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่21นะพี่นะ ต่อไปรายการที่22นะครับ เป็นพระพุทธไตรรัตน์นะครับ นี่รัตน นายกนะครับ นี่พระพุทธไตรรัตน์นะครับ นี่เป็นเหรียญเก่านะพี่นะนี่ ดูนะครับนี่ วัดนะครับวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะนี่ เป็นเหรียญเก่าๆนะพี่นะดูสวยคมชัดแบบนี้นะพี่นะดูนี่ เม็ดพระศกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะนี่ รายการนี้นะครับ500 บาทนะครับรายการที่22นะพี่นะ ต่อไปรายการที่23นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ <coughs> เป็นพระเหรียญหลวงปู่โตนะครับ เป็นพระเหรียญเสมาหลวงปู่โตนะครับหลังยันตีนะพี่นะ ด้านหลังเป็นยันตีนะครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่ปี2517นะพี่นะ รายการนี้เอา500 บาทนะครับรายการที่23นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะพี่นะเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดปี 2505 นะพี่นะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับนี่ ดูมีรอยตะไบนะครับความเก่านะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้ออกเป็นกระแสพายเงินนะครับเป็นออกกระแสพายเงินนะเป็นเนื้อโลหะเก่านะครับนี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่24นะพี่นะ ส่วนพี่ๆท่านใดชอบหรืออยากขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทาง ที่ขึ้นไว้นี่แบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นการสแกน QR code Line นะพี่นะ ครับส่วนด้านล่างนะครับนี่ ส่วนด้านล่างนี้ครับก็เป็นรายการเป็นชื่อช่องของป้อมพระเครื่องนะพระเหมาราคาถูกนะ วันนี้ก็เป็นรายการองค์ละ500นะครับองค์ละ500ทุกรายการนะครับนะ ส่วนช่องทางพี่ท่านใดที่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 099 236 3998 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะ ต่อไปนะครับรายการที่25นะ รายการที่25นะเป็นพระรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่นะ เป็นพระรูปหล่อโบราณเก่านะครับเนื้อเก่านะไม่ทราบที่นะครับนี่ เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อเก่านะครับรายการนี้500 บาทนะพี่นะ รายการที่25นะครับ ต่อไปรายการที่26นะพี่นะ เป็นเหรียญเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทิมนะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพลานนะพี่นะ ปี2518นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพลานนะครับ ปี2518นะนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ 500 บาทนะครับรายการที่26นะพี่นะรายการที่26นะครับ ต่อไปรายการที่27นะพี่นะ เป็นพระเต่านะครับเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระเต่าหลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นเต่าหรือตะอะไรนะครับนี่ เป็นเต่านะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะพี่นะดูนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้นะโลหะเก่าๆนะ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่27นะพี่นะ ต่อไปรายการที่28นะครับเป็นพระกิ่งนะพี่นะเป็นพระกิ่งนี่ กิ่งสวนเต่านะครับคงทองนะครับหลวงพ่อเต๋วัดคงทองนะครับนี่ เป็นกิ่งสวนเต่านะครับปี2500นะครับพ.ศ. 2500นะครับเป็นกิ่ง สวนเต่าหลวงพ่อเต๋นะครับรายการนี้นะ นี่ นี่องค์นี้เขย่ากิ่งไม่ดังนะพี่นะกิ่งไม่ดังนะครับนี่ เลี่ยมพลาสติกนะรายการนี้เอา500 บาทนะครับรายการที่28นะพี่นะ ต่อไปรายการที่29นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งเขมรหรือกิ่งตั๊กแตนนะครับเนื้อสำริดนะ เป็นกิ่งตั๊กแตนหรือกิ่งเขมรนะครับเนื้อสำริดกระเหล่านะพี่นะดูนะครับนี่ รายการนี้เอา500 บาทนะครับรายการนี้500 บาทนะ รายการที่29นะพี่นะ ต่อไปรายการที่30นะครับ เป็นพระปิดตาเป็นพระปิดตาแร่บางไพรนะพี่นะ เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไพรนะครับนี่ นะครับมีเสี้ยนนะครับมีเสี้ยนในองค์พระนะครับนี่ เป็นเนื้อแร่บางไพรนะพี่นะนี่ องค์นี้500 บาทนะครับรายการที่30นะพี่นะ รายการที่30นะครับ ต่อไปรายการที่31นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะพี่นะ นี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากคมๆสวยๆนะ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะนี่ดูเม็ดตาครับเนื้อทองแดงลมดำนะ นี่ ปี2508นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่31นะพี่นะ ต่อไปรายการที่32นะครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นพระปิดตาวัดอนงนะครับ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะเนื้อสำริดเก่านะครับเนื้อสำริดเก่าแบบนี้นะ นี่ ด้านหลังมีรอยจานมือนะครับ ด้านหลังเป็นรอยจานมือแบบนี้นะ รายการนี้500 บาทนะครับรายการที่32นะพี่นะ ต่อไปรายการที่33นะครับ เป็นพระเหรียญอุปชาอีนะครับเป็นพระเหรียญอุปชาอีนะพี่นะวัดสัตหีบนะครับนี่พ.ศ. 2473นะครับหรือที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะพี่นะ เหรียญอุปชาอีนะครับวัดสัตหีบนะพี่นะรายการนี้500 บาทนะครับรายการที่33นะพี่นะ ต่อไปรายการที่34นะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับนี่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับนี่จังหวัดนครสวรรค์นะเป็นรูปหล่อ โบราณเก่านะครับแบบนี้นะรายการนี้500 บาทนะครับรายการที่34นะพี่นะ ต่อไปรายการที่35นะครับเหรียญหล่อคันธราชนะครับ เป็นเหรียญหล่อทรงพระพุทธนะครับยืนแบบนี้นะ เหรียญหล่อโบราณคันธราชหรือเปล่านะครับนี่เป็นเนื้อสำริดเก่านะครับเหรียญหล่อนครปฐมนะครับ เหรียญหล่อโบราณจังหวัดนครปฐมนะ รายการนี้นะครับ500 บาทนะครับรายการที่35นะพี่นะ ต่อไปรายการที่36นะครับเป็นนี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่ ด้านหลังเป็นรอยจานมือนะครับด้านหลังมีรอยจานมือนะ นี่เป็นนี่นะครับด้าน นี่เจ้าของเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับเจ้าของเก็บไว้แบบนี้นะ นี่มีคราบดินคราบเบ้าเดิมๆแบบนี้นะรายการนี้500 บาทนะครับ รายการที่36นะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญรุ่นแรกนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่37นะครับรายการสุดท้ายรายการที่37นะ เป็นเหรียญ หล่อหลวงปู่ไข่นะครับเป็นพระเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่นะครับนี่ เหนือสำริดเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้500 บาทนะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่37นะพี่นะ นี่วันนี้นะครับป้อมพระเครื่องก็นำพระมาให้พี่ชมทั้งหมด37รายการนะครับ ก็รายการองค์ละ500เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับจะส่งไปทางเราก็ไม่บวกเพิ่มนะครับเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ นะก็ไม่บวกเพิ่มนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้อมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ